ว่าทำไมหล่อจังตอบไปแล้วนะฮะได้คำตอบไปแล้วนะว่าทำไมถึงหล่อขนาดนี้มีคำถามอื่นไหมพี่ไผ่ดูซิแฟนๆเออ คิดว่าหล่อมากเป็นคำถามไหม
น่าจะ
คำชม
เป็นคำชม
อ๋อ
แต่ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองหล่ออยู่แล้วสิ
เอาจริงเหรอไหนเล่าให้ฟังอ่ะ deep talk <laughs> deep talk ปะเนี่ย
ไม่มีเรื่องเล่ารู้แค่นั้นเลย ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบหล่อขนาดนั้น
อ่า
แต่ก็หล่ออยู่
หล่อเลยหล่อไหม
รออยู่เหอะหล่อเลยมันไม่หล่อแล้ว
เออหล่อ
หล่อเลย
หล่อในกราฟมากเลยเต็มกราฟเออ โอเคไหมโอเคไหมได้นะพอนะเออ
ก็รู้สึกดีอยู่
อ่านะคะมาเกมต่อไปดีกว่าเกมต่อไปพี่ซีเราจะมีเกมที่จะให้คุณเล่นนะคะคือเกมถามหนึ่งตอบสาม
ครับผม
เกมนี้นะคะ
หนึ่งคำถามหนึ่งคำถามสามคำตอบ
ใช่
โห
หนึ่งคำถามสามคำตอบสมมติว่าสไปให้โจทย์อะไรไปคุณจะต้องรีบพูดสิ่งเหล่านั้นออกมา
อ่ะฮะ
นะฮะเช่นสมมติสไปพูดว่าแบบของเผ็ดแล้วคุณมีเวลา3 วิสไปก็ต้องตอบว่าน้ำพริกเครื่องแกงพริกไทย ถือว่าเป็นของเผ็ด
อ๋อ อ่าฮะ
อยู่ในหมวดนี้สมมติว่าแบบ ชื่อของคนสวยสไป นูนิว
สวยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยชื่อคนสวยอะไรอย่างเงี้ยเออต้องตอบอะไรอย่างเงี้ยออกมา
ได้ครับ เสื้อคนสวย
เออ
ซีหนูสไปซ์เงี้ยเหรอ
อย่างน้อยก็มีเราอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ผมก็น่าจะสวย
เออแต่ว่าคุณต้องตอบให้ครบในสามให้สามข้อ
สามข้อครับผม
เออนะฮะแล้วต้องในอยู่ใน3 วิถ้าสมมุติว่าเลย3 วิจะมีเสียงกิ่งนะฮะจากคุณการกิ้งออกมานะฮะถือว่า
แล้วต้องรับสายไหมฮะ
ผิดนะคะ อะไรนะฮะ ไม่ต้องรับเลยไม่ต้องรับสาย เออของนะเล่นเลยไหมฮะถ้าพร้อมแล้ว11ข้อนี้ถ้าพร้อมแล้ว
ได้ครับผม
เออ จริง
ได้11ข้อเลย
11 ข้อเลย แป๊บเดียวนะฮะถ้าพร้อมแล้วข้อแรกมองไปที่กล้อง
ได้ลองดูลองดู
เวลาตอบต้องมองไปในกล้องนะฮะแฟนๆจะได้แคปได้มองไปในกล้องนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วข้อที่หนึ่งนะฮะหนึ่งคำถามสามคำตอบหมวดแรกของแซ่บไปค่ะ
ส้มตำต้มยำกุ้ง Zee Pruk
อ๋อ
ไม่ใส่ไม่ใส่เลยเอาซีพฤกษ์
ชอบมากตอนที่บอกซีพฤกษ์แล้วเสียงกรี๊ดมา รู้ใจได้ไง
ไม่รู้ครับ
สูตรปากปะสูตรปาก
คิดไวคิดไว
อ๋อคิดไวคิดไว
แล้วก็คิดไวแปลว่าเราเรื่องจริง
อ่า
โห TikTok ครับ
มองไปในกล้องค่ะมองไปในกล้องข้อต่อมา ห้องนอนหนึ่งคำถามสามคำตอบไป
ห้องนอนเตียงหมอนข้างผ้าห่ม
เออโอเคข้อต่อไปอย่างรวดเร็วนะคะ ของที่ช็อปบ่อย
ของที่ช็อปบ่อย
สามสองหนึ่งไป
เว กางเกงก็มีแล้วไอ้ตัวเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ไอ้ตัวรัดกางเกง
โอเคถือว่าอยู่ในเวลาถือว่าอยู่ในเวลา ข้อต่อไปข้อที่สี่สวนสนุกไป
ดรีมเวิลด์สวนสยามยังมีอยู่ไหมอ่ะ เอ่อบ้านผม
อะ
เอาผมคิดไม่ออก
เดินมากค่ะลิซ่า
อ๋อมี
บ้าน Zee Pruk มีอะไรทำไมไปบ้าน
อ่า
Zee Pruk มันจะสนุกยังไงฮะ
มีคิดไม่ทันจริง <laughs> ไม่มีอันนี้ เก้าอี้ยกเยก
อะ
แต่ถ้ายกเยกกลางคืนน่ากลัวนิดนึง
ทำไมในห้องมันร้อนก่อนอ่ะ ถ่ายกันเปิดแอร์สิ
อันนี้เย็นจริง
เออ
เย็น
นะคะ เราหลังจากนี้นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ถามว่าไปทัศนศึกษาที่สวนสนุกไหนตอบว่าบ้าน
นะ
Zee Pruk นะคะ
เออ
แหมอยากรู้เลยว่าใครบ้างนะที่ได้ไปเล่นที่สวนสนุกนี้ เออไอ้นะ เราไปได้ไหม
เราไปได้ไหม
เออแฟนๆไปได้ไหมก็คือเรามันไม่สามารถจุคนได้ขนาดนั้นก็นะคะก็แฟนๆก็
<laughs>
เดี๋ยวถ้าใครได้ไปอะเขาคง ลงแบบช่องทางต่างๆเขาก็ลง TikTok กันหมดแล้วก็เดี๋ยวรอดู ว่าใครได้ไปบ้างอ่ะข้อต่อไปข้อต่อไป
ครับพอต่อไปครับ
มองไปที่กล้องนะฮะ กีฬาเมืองหนาวกีฬาเมืองหนาวนะ 3 2 1ไป
มันหนาวด้วยเหรอ สกีฮอกกี้ บอร์ด
บอกอะไร
สโนว์บอร์ด
ข้อต่อไปค่ะเพลงฮิตเพลงฮิต3นะ3 2 1ไป
ฤดูของเธอ เอ๊ะ
เร็วๆ
อุ้ยผมจะหลุด spoil เพลงตัวเองด้วยอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หนึ่งคนหนึ่งคนแล้วกัน
โอเค ข้อต่อไป ข้อที่7คำติดปาก1คำตอบนะฮะ3คำถามไป
หนู ติ๊กตอก
TikTok
11 11เมื่อกี้กวาดมองเห็นอะไรก็พูดเลยเห็นเลข11 11 TikTok พูดเลย
เป็นคำติดปากช่วงนี้เพราะวันนี้เราพูดบ่อยมาก คือเห็นว่าแบบว่า TikTok Shop 11 11 โอ้เป็นถือว่าเป็นคำที่เราพูดบ่อย
ลดพลัง
โอ้โห จะบอกว่าลดอลังแห่งปีนะคะ แจกโค้ดนะคะ แจกส่วนลดนะคะ1ล้านใบพัน1,000 ล้านใบ
เยอะมาก
ตลอดแคมเปญ
โอ้โห
บอกเลยว่าลดสูงสุด 90% นะคะ แล้วก็ส่งขั้นต่ำนะคะ0
จริง
บาทนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 11 นะคะพฤศจิกายนเป็นต้นไปเลย เอาเป็นว่าแฟนๆใช้กันได้เลยนะจ๊ะ ตลอดทั้งแคมเปญนี้ 1,000 ล้านใบ โอ้โห
อยากได้ทั้งหมดเลยได้ไหม
ตอนแรกคือคำว่า 1 ล้านอ่ะ มันว่าเยอะแล้วนะ สมมติว่าวันนี้เขาพูดว่า 1 ล้านว่าเยอะแล้ว วันนี้ต้องมาพูดว่า 1,000 ล้านใบอ่ะ
ก็พูดง่ายๆคือแจกไม่หยุดไม่ยั้งแจกไปเรื่อย
เออ จริงพี่ซีข้อต่อไปเลยไหมฮะ
ยังไม่หมดนะฮะ
ข้อต่อไปข้อที่ 8 แล้วค่ะเดินทางมาครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ข้อที่ 8 ฮะ
นิสัยก่อนนอน นิสัยก่อนนอนทำอะไร3อย่าง3 2 1 ไป
นิสัยก่อนนอน นอน ก่อนนอนเหรอ
ก่อนนอน
ก่อนนอน
ไป
เล่นมือถือฟังเพลงดูซีรีส์
เล่นมือถือนี้เล่นอะไรเหรอคะ
มีหมดทุกแอปเลยครับผมแอป TikTok ก็เข้าหลายแอปเลย
อ๋อแบบ อ๋อ เออแบบว่าดูเนาะแล้ว TikTok อะไรอย่างงี้
ดูไลฟ์
อ๋อ
หมดแล้วก็เปย์ครับ
เออสามข้อมาต่อไปข้อที่9ค่ะซีรีส์3 2 1ไป
นี่เฮียข้างฟ้าเฮลิเตอร์ ซองไวเวอร์
ว้าว โอ้อยากดู
เขาบอกว่าหนุกมาก
เออฉันอยาก
ตอนแรกผมเล่น
ใครบอก
ตอนนี้เขาตัดไปได้หลายตอนแล้วฮะแล้วก็แบบ
เอาเขาตัดใช่ไหมเออเออ
ตัดมาแล้วสนุกมากแล้วผมแบบว่ารู้อยากดูแต่ก็ไม่อยากดูก่อนจริงๆก็สามารถดูก่อนได้แต่แบบมันไม่ได้อรรถรสแบบดูแบบพร้อมทุกคนดีกว่า
เออเออ เนาะเนาะ อยากเห็นคือแค่เห็นมูดแอนโทนแล้วก็ดาราศิลปินที่มา
จริงๆเขาเพิ่งปล่อยคัดสั้นนะ30 วิ ลงไปใน official เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีแบบดาราเบอร์ใหญ่ๆมาเล่นเยอะมากเออ
หลายคนมากสนุกมากฮะสนุกมากแล้วก็ได้ออกกำลังได้ออกกำลังกาย
น่าดู นะ ข้อต่อไปของน่ารักอะไรที่มันน่ารักบ้างพูดมาเลยอะไรมันน่ารัก3
วิ่ง
2 1 3อย่างไป
โซนโซนทันชัย nananu
ชอบ
ไม่เคยลง
นี่นะตรงนี้น่ารักมากมาก ด้านหลังเราเห็นนะด้านหลังเราเห็นนะใคร on ground อยู่เราเห็นนะรวมถึงใครที่ออนไลน์อยู่เราอ่านจริงๆนะเราให้ถ่ายให้การอ่านเราเห็น
ด้านหลังด้านหลัง
account ของคุณนะคะอ่ะข้อต่อมา3อย่างให้ซันชายพร้อม3
ครับผม
2 1ไป3อย่างเออ1 2ถือว่าให้ไหมถือว่าให้ไหมถือว่าให้ไหม
เอาไม่มีคนพูดเหรอ
เออนะคะร่วมสนุกกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าเมื่อกี้ใครแคปทันร่วมสนุกกันเลยนะคะใครที่แคปเมื่อกี้ทันเอาไปลงใน X นะคะเราจะได้มาร่วมสนุกที่จะแบบมาลุ้นรับนะคะ
ใช่ครับผม ใช่รูปความหล่อจากผมนะฮะ
เออนะคะอ่ะ
แชร์ moment กันได้เลยสนุกสนุกครับ
จริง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 นะคะ
เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะดูเลยแล้วก็เลือกเลย
นี่นะคะมาร่วมกิจกรรมกันกับเรานะคะข้อสุดท้ายใครแคปทันก็เอาไปลงใน X ได้นะจ๊ะข้อสุดท้ายข้อที่11ข้อที่11นะคะซีพึก
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เออเอาครบแล้วไหมครบแล้วไหมคะอ่ะครบเรียบร้อยแล้วนี่อยากได้เหรอ
เอ้ยเอา ไม่เล่น
เอาได้ได้ได้เอาได้ได้ฉันเล่นให้
ครับ
TikTok Shop 3อย่าง TikTok Shop 3 2 1พูด
ส่งฟรี
เออ
แจก คูปองพันล้านใบอ่านเลยลดสูงสุด
เออ
90% ครับ
เออไม่เสียแรงที่ส่งไม่เสียแรงที่ส่งเออไม่เสียแรงที่ส่งและนี่คือ
ทีมงานบอกนี่อ่านเลย
Zee Pruk พานิช ย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ